สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีเกมหาบัตร True Money Wallet นะครับ หนึ่งพัน บาทฟรีๆแบบนี้เลยนะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักกับแอปเกมเกมนี้ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นตามผมได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจเนาะผมทิ้งลิงก์ของตัวเกมไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเราจะหาเงินจากเกมนี้ได้ยังไงนะครับ ก็รับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับแอปที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นแอปเล่นไพ่ดัมมี่นะครับ ไพ่แข้ง เล่นสล็อตนะครับ โป๊กเกอร์อะไรต่างๆนะครับ โดยแอปแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Happy Dummy นะครับ เป็นแอปที่เราสามารถที่จะหาเงินได้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักเนาะลองดาวน์โหลดไปติดเครื่องกันได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เพื่อนดาวน์โหลดไปก็อย่าลืมนะครับ มากรอกโค้ดด้านบนขวาตรงนี้นะครับ เพื่อรับเหรียญ coin ฟรีด้วยนะครับ เหรียญ coin ตรงนี้แหละที่เราจะเอาไปใช้แลกบัตร True Money เนาะก็ให้กดไปด้านบนขวานะครับ ที่เขียนว่าเชิญนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนทำการกรอกรหัสโค้ดที่ผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอได้เลยนะครับ เจ คิว โอ ดับเบิลยู สี่ ห้า ห้า นะครับ ตามนี้เลยเนาะ เพื่อนๆก็จะได้รับ coin ฟรีกันไปนะครับ ในส่วนของรหัสตรงนี้เนี่ยสามารถกรอกได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งรหัสเท่านั้นนะครับ โดยต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าแต่ละอย่างภายในตัวเกมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เริ่มที่เหรียญก่อนเลยนะครับ เหรียญทองตรงนี้นะครับ เราจะเอาไว้ใช้ในการเล่นเล่นไพ่นะครับ หรือว่าเล่นสล็อตต่างๆภายในตัวเกมเนาะ ส่วนเพชรตรงนี้นะครับ สามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเหรียญทองก็ได้นะครับ หรือจะเอาไว้ใช้ในการลงสมัครทัวร์นาเมนต์ก็ได้ สำหรับส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ coin นะครับ ซึ่งเหรียญ coin ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ในการแลกของรางวัลจากทางแอปเกม Happy Dummy นะครับ โดยของรางวัลของเกมนี้ก็จะมีตั้งแต่บัตรเติมเงินมือถือนะครับ แล้วก็บัตร True Money นั่นเองนะครับ โดยเราสามารถเก็บ coin นะครับ สามพัน coin ขึ้นไปก็สามารถนำไปแลกของรางวัลได้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมมาอัปเดตกิจกรรมที่ทางตัวเกมเขาจัดขึ้นในตอนนี้กันก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมเขาก็จะมีกิจกรรมแจกพวกบัตร True Money อยู่นะครับ โดยนะครับการแจกบัตร True ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเติมเงินนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเหมาะกับสายเติมนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็สามารถไปเล่นกิจกรรมอื่นได้นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยกิจกรรมนะครับที่จัดขึ้นก็จะมีอันนึงที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ รวบรวมจิ๊กซอว์นะครับ ครบ สามร้อย ชิ้น เพื่อเอามาแลกเป็นบัตร True Money สามร้อย บาทนะครับ ตรงนี้สามารถลองกดเข้ามาอ่านรายละเอียดได้นะครับ ว่า เราจะหาชิ้นส่วนตรงนี้ได้จากที่ไหนนะครับ นี่ก็ถ้าเก็บครบสามร้อยอันสามารถเอาไปแจ้งกับแอดมินนะครับ เพื่อรับบัตร True สามร้อยได้เลยนะครับ นี่ก็กดด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่า contact us นะครับ นี่โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเงินจากแอปเกมนี้กันสักหน่อยละกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแอปนี้มันหาเงินได้ค่อนข้างหลายเกมเลยนะครับ แต่ว่าเกมที่ผมชอบเล่นเพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับ ก็จะเป็นสล็อตนั่นเองนะครับ สล็อตนะครับ มีให้เลือกประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่ามีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองสักอันหนึ่งแล้วกัน เป็นสล็อตอียิปต์ลึกลับนะครับ ซึ่งการที่เราเล่นสล็อตเนี่ยเราได้เงินได้ยังไงนะครับ อ่ะ เราลองกดเข้ามาเนาะ ก็หลังจากที่เรากดเข้ามานะครับ ให้เรากดไปที่ด้านซ้ายนะครับ ที่เขียนว่าคะแนนเนาะ นี่นะครับ กดเข้ามา จากนั้นก็กดลงชื่อได้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับตรงนี้เนี่ย การหมุนสล็อตแต่ละครั้งนะครับ เราจะได้คะแนนที่เป็นตรงนี้มาเนาะ เนี่ยคะแนนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดคะแนนของเรานะครับ สูงจนติดอันดับนะครับ อันดับ หนึ่ง สอง สาม ของเซิร์ฟเนี่ย เราก็จะได้รับของรางวัลเป็นบัตรทรูตามนี้เลยนะครับ ซึ่งการจะหาคะแนนได้เยอะๆเนี่ย ก็คือเราจะต้องมาเดิมพันสล็อตให้เยอะนะครับ เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะ ก็ตอนนี้ของผมเดิมพันได้แค่ ห้าหมื่น นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นก็ปล่อย auto spin ไปเลยนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยเดิมพัน ห้าหมื่น ก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ สิบสอง คะแนนต่อการหมุนสล็อตหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากหาเงินแบบง่ายๆเนี่ยก็แนะนำเป็นหมวดเกมสล็อตนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะปล่อยทิ้งไว้ได้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันต่อนะครับผม ก็หลังจากที่เราเล่นสล็อตกันไปแล้วนะครับ มันก็จะมีพวกห้องที่มันเป็น อ่า เล่นพวกดัมมี่พวกอะไรด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเป็นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้นะครับ เนี่ย พวกห้อง double คูณสองเนี่ย ได้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่เวลาเสียก็เสียค่อนข้างที่จะหนักเช่นเดียวกัน แล้วก็ห้องนี้เนี่ยมีโอกาสได้รับจิ๊กซอว์ด้วยนะ จิ๊กซอว์เนี่ยเก็บครบสามร้อยก็เอาไปแลกเป็นบัตรทรูมันนี่สามร้อยบาทได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการแลกของรางวัลเนาะ เดี๋ยวผมกดให้เพื่อนๆดูนะครับ ใครที่จะแลกของรางวัลกดไปด้านบนนะครับ ที่เป็นเหรียญ coin นะ กดมาที่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากกดมาก็ให้เราทำการกดตรงรูปมือสีขาวๆนะครับ หลังจากกดรูปมือนะครับ จะมาที่หน้าระบบแลกนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่ามันสามารถแลกของรางวัลได้สองอย่าง จะเป็นบัตรเติมเงินมือถือก็ได้ หรือว่าแลกบัตรทรูก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมแลกบัตรทรูให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ ผมจะแลกเป็นบัตรทรู หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า นี่เห็นปะ ก็แลกเรียบร้อยละนะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็จะมีบั๊กแบบเนี้ยนะครับ ก็คือพอเรากดเข้ามาแป๊บนึงเนี่ยหน้าจอมันจะเป็นสีขาวๆแบบนี้เนาะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรเนาะ แล้วก็ถ้าใครที่แลกบัตรทรูไปนะครับ รอแค่วันเดียวเท่านั้นนะ ก็ถ้าเราแลกวันนี้พรุ่งนี้นะครับ ให้เรามากดรับบัตรทรูด้วย เขาจะส่งมาให้เราตรงคำว่าบันทึกนะครับ กดเข้ามาเนี่ยเห็นไหม เขาจะส่งเป็นรหัสบัตรทรูมาแบบนี้นะครับ สามารถคัดลอกไปเติมได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติการแลกเงินจากแอปนี้นะครับ ก็คือเยอะมากนะครับ แลกบัตรทรูเนี่ย ร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ ผมแลกมาหมดแล้วเนาะ แล้วก็ใช้ได้จริงทุกใบด้วยนะครับ ตรงนี้ใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ CHOKUN Channel นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ